สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับกระผมอีกหนึ่งคลิปนะครับ ถ้าคุณ ชอบเลข วิ่งศูนย์ เด่น ตามชุดนี้บน2ชุดเท่านั้นนะครับ สำหรับงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2567 นะครับ ลองมาตามชุดนี้สักหน่อยนะครับคุณครับถ้าหากว่าคุณชอบศูนย์นะครับ มันเพียง2ชุดเท่านั้นนะครับ ก่อนชมโปรดได้มาฟังคำเตือนของทางช่องกันนะครับถ้าคุณชอบศูนย์นะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ขอบพระคุณนะครับ คุณครับแนวทางตัวเลขนะครับก็ไม่ทราบแล้วนะครับว่าเลขนะครับมันจะไปออกในชุดไหน ยังไงนะครับคุณครับก็ทำหากันไปนะครับคุณครับ แล้วแต่นะครับว่าโชคเราจะมีมาหรือไม่นะครับ ที่นำมาตั้งนะครับงวดนี้นะครับมันได้ตัวนี้นะครับอย่างเนี้ยมันเข้ามาอย่างนี้นะครับคุณครับและตัวที่เราจะทำกำกับนี่นะครับมันเข้า3ตัวงวดนี้ถ้าหากว่าเข้า3ตัวแบบตัวนี้นะครับ6 0 9หรือ9 6 0นะครับก็ถ้าหากว่า6ยังวิ่งยังมานะครับก็ยังไม่พลาดนะครับเพราะ6เราวิ่ง มามากนะครับซึ่งท่านก็เห็นในสูตรวิ่งของ ช่องให้แม่นๆแล้วนะครับก็ ให้ดูสักหน่อยนะครับมันวิ่งมาแบบนี้นะครับมันก็ยังไม่พลาด สำหรับ6ของเรานะครับ ไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวจะให้เห็นนะครับ ก็มันเป็นเลขวิ่งนะครับ ไม่ทราบว่านะครับสูตรตัวไหนจะอยู่สูตรตัวไหนจะหลุดนะครับคุณครับอาจารย์ก็ทำไปตามเรื่องนะครับ ทีนี้นะครับเนี่ย6มันวิ่งใช่ไหมครับนี่เราตัดออกมาจากใบเล็กของเรานะครับอย่างนี้เลยนะครับอาจารย์ฟันไป8 6มันจะพลาดหรือเปล่าเพราะมันตรงกันแบบนี้นะครับที่มันงวดก่อนมันก็2 1แล้วก็มา3 4แล้วก็มา8 6เราคิดว่านะครับแต่ตัวนี้นะครับถ้าหากว่ามันยังติด6อยู่นะครับก็ลองมาชมสูตรนี้เลยนะครับ เนี่ยที่เรามาตั้งแล้วนี่นะครับเห็นไหมครับเนี่ยถ้าเขายังอยู่หลักร้อยนะครับถ้าอยู่หลักร้อยนะครับหรือจะไม่หลักร้อยแล้วนะครับก็คือยัง1กับตัวนี้มันแค่2ชุดนะครับเดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะครับถ้าหากมันผ่าหมากมันจะไปตัวไหนนะครับ ที่ทำไว้นี่นะครับก็1 2 3 4 5 งวด นะครับเลขตัวนี้ท่านก็คงจะทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าเราเอาตัวไหนมาบวกกันนะครับคุณครับเพราะอาจารย์ทำไปหลายชุดแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเราจะเริ่มทำว่ามันมา3ตัวแบบไหนนะครับนี่คือเราใช้เลขหลักแสนหลักหมื่นแล้วก็ หลักพันนะครับคุณครับก็คือตัวนี้เลยนะครับชี้แจงกันนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย7 1 8ใช่ไหมครับเนี่ยแล้วเราก็เอาเลขท้าย6 5เนี่ยนะครับมาตั้งนะครับแล้วเราบวกกันก่อนนะครับแล้วได้แบบนี้แล้วมันจะได้3ตัวยังไงนะครับก็ลองมาดูเลยนะครับคุณครับ นะครับอยู่เต็มหน้ากล้องพอดีนะครับคุณครับก็คงจะไม่ นะครับตัวนี้เราได้9ตรงๆนะครับ9นะครับตัวนี้เราได้6ตัวนี้เราได้3นะครับเนี่ยเราเดินมาเลยนะครับ3 4 5 6อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ตัวนี้7 8 9ตัวนี้อะไรครับ0 1 2เนี่ยนะครับเนี่ยบางครั้งเราได้แค่2ตัวใช่ไหมครับแต่ตัวนี้เขาบังคับไว้ให้เราได้3ตัวนะครับมันก็ออกไปแบบนี้เลยนะครับคุณครับเนี่ยมันออกอย่างนี้เลยนะครับก็สูตรนะครับเนี่ยมันออก9 6 2ใช่ไหมครับ แล้วก็มาดูงวดถัดมานะครับก็มันเป็นเลขวิ่งแบบนี้นะครับบางครั้งมางวดนี้ มันสะดุดแต่มันก็ยังถูกนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับมันคือเลขมัน3ตัวเป็นยังไงก็ลองมาดูนะครับมันไม่เข้าล็อกของเขานะครับ ตัวนี้เราได้อะไรนะครับ0 0 0ใช่ไหมครับเนี่ยเราเดินมาเลยนะครับ1เนี่ยตรงกับตัวนี้นะครับ1 1แล้วก็2 2 2 3 3 3เนี่ยอาจารย์คิดว่าเขาจะออก0 3 3ไงครับงวดนั้นหรือตอง3ไปเลยนะครับเพราะมัน0มันไม่มีค่าที่ไหนได้เขาก็ออก0นะครับ0มันออกตัวนี้เองนะครับ4 4 4เห็นไหมครับเนี่ยมันตอง4นะครับแต่0ตัวนี้เป็นตองนะครับมันก็เลยออกไป0 4 4เห็นไหมครับอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็มาดูงวดถัดมานะครับที่มันออก221นะครับตัวนี้มันจะ พลาดไปยังไงนะครับลองดูนะครับงวดที่แล้วมันก็ถูกนะครับ เราได้2ตอง2หมดใช่ไหมครับมันออก221เนี่ยตัวนี้เราได้อะไรครับ4นะครับตัวกลางเราได้7 7ตัวนี้เราได้9อย่างนี้นะครับเดินมาเลยนะครับ0 1 2เนี่ยนะครับเนี่ย3เห็นไหมครับลองดูนะครับ8 9 0 1 5 6 7 8เนี่ยผลสุดท้ายนะครับคุณครับตัวนี้นะมันแยกหมดเลยนะครับคือไปล่างกับบนนะครับคือไม่มาอย่างเงี้ยนะครับมันไม่มาข้างบนเขาเล่น2 2เนี่ยตอง2ใช่ไหมครับเนี่ยเราจะจับยังไงเราก็จับ207งวดนั้นก็พลาดนะครับมันออกตัวนี้เลยนะครับเนี่ยข้างบนออก2เนี่ย221ใช่ไหมครับเลขท้ายก็ออก38นี่นะครับมันเข้าล็อกกันแบบนี้ นะครับคุณครับ แล้วก็มาดูงวดที่เพิ่งผ่านไปนะครับที่มันได้483นี่นะครับเราได้ยังไงนะครับ ก็หน้านะครับสู่ตัวนี้นะครับถ้ามันเข้า3ตัวให้เรานะครับแบบนี้นะครับก็นำแนวทางแบบนี้มาให้คุณชมนะครับคุณครับ คุณก็อาจจะติงอาจารย์ว่าสูตรมันเยอะอะไรตามไม่ได้ตามไม่ไหวเนี่ยคุณครับเราไม่รู้เลยนะครับว่าเลขจะออกตัวไหนเราก็ทำหาไปอย่างนี้ก่อนนะครับถ้าหาว่าสูตรมันรวมกันเมื่อไหร่เนี่ยแหละครับเราถึงจะนะครับตอนนี้สูตรมันยังกระจายนะครับเราก็คิดว่าเลขมันจะเบิ้ลโดยซ้ำไปนะครับงวดนี้อาจารย์เตือนนะครับว่าเผาๆนะครับคุณครับ3ใช่ไหมครับตัวหน้า3เราเดินเลยนะครับตัวนี้เลข9 ตัวนี้เราได้0นะครับอย่างเงี้ยนะครับเราเดินลองดูนะครับ4 5 6 7นะครับเนี่ย7ตัวนี้ได้อะไรครับตัวที่2 0 1 2 3เห็นไหมครับเนี่ยแล้วตัวนี้1 2 3 4เนี่ยไม่ใช่อาจารย์ไม่ซื้อนะครับอาจารย์ก็ซื้อนะครับ7 3 4แต่มันก็ออก8 3 4นะครับเลขตัวนี้นะครับ มันออกกลับนะครับคุณครับเนี่ยเลขก็สรุปแล้วนะครับตัวนี้18ไม่ได้ออก38อย่างเงี้ยนะครับ44ก็ถูกนะครับอย่างเงี้ยแล้วก็มาดูงวดนี้นะครับคุณครับมาดูเลยนะครับเนี่ยมันออกตัวนี้นะครับเนี่ย8 4 3นะครับเราก็ได้2ตัวใช่ไหมครับอาจารย์ สูตรนี้อาจารย์ก็ผิดไปแต้มเดียวเหมือนกันนะครับก็มันงงๆนะครับคุณครับทั้งที่เรามัน8กับ3ใช่ไหมครับถ้าเรา8มายิงตัวนี้นะครับเพราะมันไหลมาแค่8ตัวล่างนี่นะครับเราไม่อยากเขียนให้มันลำบากนะครับ มันอยู่แค่นี้เองนะครับเลขครับบางครั้งว่าเราจะมีโชคหรือไม่เองนะครับ งวด16 ธันวาคม 2567 นะครับลงมาตามเลยนะครับสูตรนี้มันได้ยังไงนะครับ ได้6นะครับ6นี่นะครับบวกกันได้6แล้วก็7 8 9 0เนี่ยนะครับเนี่ย0ตัวนี้นะครับยังน่ากลัวนะครับ0ถ้ามันไม่ออก0ตัวนี้มันจะออก093หรือเปล่านะครับถ้า6กับ1เราไม่มาแต่ทีนี้เรามาฟันตัวนี้เพราะอะไรครับมันอย่างเงี้ยมันเข้าอย่างเงี้ยมันก็ยังไม่หลุดใช่ไหมครับเรามาดูตัวที่2กันได้อะไรครับเราได้9เห็นไหมครับ9 0 1 2 3เนี่ยท่านก็จัดไปเลยนะครับเนี่ยมันมี2คู่นะครับระหว่าง30กับ96นะครับตอนนี้นะครับเลข2 2ตัวเนี่ยเกิดมันออกอย่างเงี้ยนะครับตัวนี้ท่านก็จับอย่างนี้ด้วยเห็นไหมครับเนี่ยมันไปล่างนะครับตัวนี้ไปบน อย่างเงี้ยนะครับตัวนี้ไม่มีนะครับ7ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาดูตัวหลังนะครับเราได้อะไรนะครับตัวหน้าทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยก็ได้0 1 2 3 4อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเกิดคู่ล่างคู่บนนะครับแต่อาจารย์เห็นท่านเห็นอยู่แล้วนะครับว่าถ้าเราศูนย์เรามามันมีแค่2หลักแค่นี้นะครับเนี่ยนะครับคุณครับก็ลองดูนะครับแต่ทีนี้เราชอบตัวนี้มากใช่ไหมครับเนี่ยเราชอบตัวนี้นะครับเนี่ย มัน906มันไม่มี8นะครับในชุดนี้บางท่านก็ บอกว่าอาจารย์ว่า8มันอยู่ในหลัก10ทำไมถึงไม่มี7 8สูตรทุกสูตรนะครับมันทำหน้าที่ทุกแนวทุกอย่างนะครับมันไปตาม วัฏจักรอย่างงวดที่แล้วถ้าเราใช้สูตรนี้ไหมครับเรามาจับตัวนี้เนี่ย934ไปนะครับเนี่ยเราจับฝั่งนี้เนี่ย8เขาวิ่งตัวนี้เห็นไหมครับเลย9ไม่มีเห็นไหมครับเนี่ยมันก็ออกแค่นี้เองอย่างงวดนี้นะครับตัวนี้มัน7เห็นไหม7ตัวนี้0 เราจับไปแล้วนะครับ6 7 8 6 7 9นะครับมีไปแล้วนะครับชุดหนึ่งแล้วก็ทีนี้เราจะจับแค่2หลักนะครับคือ2หลักคือเราไม่เอา8แล้วนะครับสูตรนี้เราไม่เอา8เพราะ9เขาวิ่งนะครับก็คิดว่าล็อกตัวนี้9ถ้าไม่ออกตัวนี้นะครับเรากันได้อีกตัวเดียวนะครับ ก็ตัวนี้สวยนะครับก็คือทีนี้เรามาเอาฝั่งนี้แค่นั้นเองนะครับก็เหลือตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับอะไรครับก็เขียนต่อท้ายตรงนี้เลยนะครับถ้าไม่ออก30ตัวนี้นะครับก็ เอา ปากกาเขียนนะครับ ก็มันต้องเป็นอย่างนี้นะครับ1 0 9นะครับ เพราะใบเล็กของเรานะครับคุณครับมันมีทั้ง10แล้วก็มีทั้ง09นะครับมันก็ไม่ทราบนะครับนี่เห็นไหมครับเนี่ย01มันกลับนะครับเป็น10ถ้าออก09มันก็90อะไรอย่างเงี้ยหรือมันจะไม่กลับนะครับมันก็ตรงสูตรพอดีนะครับแต่ตัวนี้เป็นตัวที่เรานะครับชอบมากเลยนะครับตัวนี้นะครับคืออะไรครับ ตัวนี้มันจะออกแบบนี้ตรงๆแบบอย่างเงี้ย962มันก็ยังไม่เคยนะครับเนี่ยไม่เคยแต่ตัวนี้ก็กลับแค่หน่วย10เฉยๆนะครับนะครับถ้าเราเอา9ของเราหลักร้อยนะครับมันก็เป็น9 6 0นะครับหรือ9 0 6อย่างเงี้ยใช่ไหมครับเพราะมันเลขเราหลักร้อยเรามันได้นะครับมันถ้ามันออก60จริงนะครับเนี่ย60เรากลับเป็น60หรือ06แค่นั้นเองนะครับถ้า9เรามาหลักร้อยจริงนะครับคือในสูตรตัวที่เราได้9หลักร้อย ใช่ไหมครับ และทีนี้นะครับอาจารย์จะจับคู่นะครับจับคู่ให้คุณชมอีกสักชุดหนึ่งนะครับมันก็ยังไม่พลาดนะครับ เราขออนุญาตเลื่อนตัวนี้ขึ้นไปก่อนนะครับคุณครับแล้วก็มาดูคู่ของเขานะครับเนี่ย นี่นะครับคู่ตัวนี้มันกี่งวดครับเดี๋ยวเรานับ1 2 3 4 5ตัวนี้มัน1 2 3 4 5เหมือนกันนะครับตัวแรกนี่เราได้อะไรนะครับมันออก9 6 9 2 9 6 2นะครับตัวนี้เราเอาหลักไหนมาตั้งนะครับสูตรตัวนี้นะครับเพราะอีกไม่กี่ วันแล้วนะครับที่เราก็จะมาลุ้นกันอย่างชนิดที่ ใจจดใจจ่ออีกแล้วนะครับนี่เราใช้ตัวนี้นะครับคุณครับเนี่ยหลักหมื่นกับหลักพันนะครับมาตั้งนะครับเนี่ยหลักหมื่นหลักพันนะครับหลักหมื่นก็คือ1หลักพันก็คือ8นะครับทีนี้เราจะใช้ตัวนี้นะครับ51นะครับมันเป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับมันเป็นพศโค้ดของเราที่มันออกตอนนี้นะครับเราได้อะไรครับดูเลยนะครับ ได้6กับ9อย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมครับเนี่ยมันถูกเลยนะครับเนี่ยมันออกตัวนี้แล้วมันยังบังคับตัวล่างด้วยนะครับเช่น7 8 9 0 1 2เนี่ยนะครับมันครบหมดเลยนะครับออกไปตัวนี้เลยนะครับก็คือออกไปที่962นะครับนะครับอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะให้ดูชุดต่อไปนะครับต่อไปนี่ได้ครับเราได้ 33นะครับเนี่ย33มันออก44อย่างนี้เลยนะครับเนี่ยออกตัวนี้นะครับเนี่ยออก44เห็นไหมครับเนี่ยนะครับเอาหลัก หมื่นกับหลักพันนะครับมาตั้งนะครับแล้วก็ใช้โค้ด51ดูนะครับมันยังเข้าคู่แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็งวดนี้ลองมาดูนะครับมันได้อะไรนะครับตัวนี้เราได้8ตัวนี้เราได้7นะครับ7ทีนี้นะครับ8กับ7เนี่ยเป็นตัวแทนตัวเกิดเขายังไงครับดูนะครับ9 0 1 2ตัวนี้ได้อะไรครับ8 9 0 1เห็นไหมครับเนี่ยมันออกตัวนี้เลยนะครับออกตรงๆด้วยนะครับตัวนี้เรามันได้1831อะไรไปล่างหมดนะครับเลขมันก็ออก221นะครับออกที่เนี่ยตัวนี้นะครับ221อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็มาดูงวดเพิ่งผ่านไปนะครับมันยัง ให้เราน่าลุ้นนะครับสูตรตัวนี้เราได้อะไรครับ เราได้3กับ8นี่นะครับคุณครับ4เขาเลขเขาดึงกลุ่มแค่นี้เองนะครับเนี่ยเราพลาดเพราะเรามาเอา9ตัวนี้แล้วเอา4 9 3 4 9มันก็ออก3 8 4อย่างเงี้ยนะครับคุณครับมันออกที่อะไรครับ8 4 3เห็นไหมครับ เนี่ยนะครับงวดนี้นะครับเราถ้าหากสูตรนี้นะครับถ้าคู่เขายังเดินนะครับคุณก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับนี่นะครับหลัก หมื่นกับหลักพันนะครับมันออก669นะครับหลักแสนนะครับ669แล้วก็843นะครับ เราเอามาตั้งเลยนะครับทีนี้เราฟันอยู่ตัวนี้แล้วใช่ไหมครับเนี่ยถ้าเข้ามาสูตรนี้จริงๆนะครับคุณครับเราได้อะไรครับ ตัวหน้านี่11เราใส่1ตัวนี้เลยได้0เนี่ยนะครับเนี่ยมันก็ยังน่าจับตานะครับเนี่ยเห็นไหมที่อาจารย์จับไปแล้วนี่ใช่ไหมครับเนี่ย901นี่มา190นะครับก็ถ้าหากว่ามันออกฝั่งนี้นะครับมันก็109ถ้าออกฝั่งนี้ก็609อย่างเงี้ยใช่ไหมครับถ้า609ก็คือเข้าล็อกตัวนี้เลยนะครับหรือเขาจะมาดึงกลุ่มก็มาเอา10ตัวนี้แล้วก็9ตัวนี้อย่างนี้นะครับ อาจารย์ก็ทำไปนะครับคุณครับอาจารย์ก็ไม่รู้หรอกนะครับแล้วเรามายืดดูนะครับแล้วมันไปเจอ90จริงหรือไม่นะครับมันก็เลยน่าสนใจไงครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9นี่ครับมันจบ1ก็ต้องมาจบที่9อ๋อจบที่เดี๋ยว0ที่ครับจบที่0นะครับ0ตัวนี้มันก็ต้อง1 2 3 4 5 6 7 8 9เนี่ยครับคุณครับเนี่ยเห็นไหมนะครับหรือจะเป็น 8 9 แต่8กับ9อาจารย์ว่ามันตัวเดียวนะครับถ้ามันออกตรงๆแบบนี้นะครับก็09 09นะครับก็เขาเบิ้ลนะครับก็คือ1กับ0มาด้วยกันอย่างนี้นะครับหรือจะไม่งั้นก็มาดึงกลุ่มแถวนี้หรือจะ8อะไรที่เราทำไปหลายสูตรแล้วนะครับอาจารย์ก็ไม่ทราบเลยนะครับถ้าเขาออกตัวนี้ตรงเลยนะครับก็แบบ2 1อย่างเงี้ยนะครับ2 1นะครับก็ เลขเรานะครับถ้ามันเกาะคู่ตัวนี้นะครับเราก็นะครับถ้า6ของเรายังมาตามนัดนะครับเราพูดถึงว่า6กับ1เรายังไม่ล่มนะครับมันก็ต้องเข้าสูตร3ตัวของเราตัวนี้เลยนะครับอาจารย์ที่แรกว่าอาจารย์ว่าคิดเอาไว้ช็อตเด็ดด้วยซ้ำไปนะครับแต่ในเมื่อนะครับทุกอย่างมันก็นะครับมันลุมเล้าเลขมันหลายตัวหลายนั่นเราก็เลยกระจายไปมากนะครับก็เลยเดี๋ยวช็อตเด็ดพาท่านผิดอีกนะครับก็เลยเอาตัวนี้มาให้คุณชมก่อนนะครับ ก็ว่าเลขมันจะเป็นยังไงนะครับอาจารย์ก็ทำงานหนักทุกวันนะครับเพื่อจะเอาพยายามเอาตัวเลขมาให้ท่านท่านชอบ03นะครับก็ลองดูนะครับเพราะเขาออกแบบนี้นะครับตัวนี้ไม่ถูกนะครับมันออก38นะครับ38ล่างไปนะครับ1มาบนนะครับ21อย่างนี้นะครับตัวนี้ก็ถูก3ตัวนะครับเราได้แค่2ตัวใช่ไหมครับแต่เราอาศัยตัวนี้ก็คือ ถูก3ตัวเลยนะครับ9 6 2นะครับและตัวนี้ก็44เห็นไหมครับง่ายๆเลยนะครับก็สูตรตัวนี้เราก็ได้44เห็นไหมครับอย่างเงี้ยเราไปฟัน33นะครับแหมด่วนด่วนเหลือเกินนะครับก็3มาจริงแต่ไปออก2332ล่างไปเลยนะครับแล้วจับ34 344นะครับ304 <laughs> ก็พลาดนะครับมันออก044นะครับคุณครับก็งวดที่แล้วก็ยังพลาดนะครับเอา943เต็งๆเลยนะครับแต่ที่ไหนได้เลข2ตัวเราก็อะไรครับ48กับ43ใช่ไหมครับที่ท่านได้เห็นนะครับในชุด ฟันธงของเราคือวันสุดท้ายเลขสรุปมานะครับ งวดนี้อาจารย์สรุปยังไงก็สรุป อาจารย์เอาสูตรนี้มาออกก่อนเลยนะครับคุณครับเดี๋ยวบางท่านก็บอกว่าอยู่ที่ไกลๆตรงไหนนะครับบอกว่าอยากจะให้ดูก่อนนะครับอาจารย์คิดว่าจะนำมาสูตรนี้เป็นสูตรช็อตเด็ดนะครับแต่แล้วก็นะครับก็เอามาออกวันนี้เลยนะครับก็ลองดูนะครับ ดูช็อตเด็ดของเราจะมีตัวไหนหรือเปล่านะครับเดี๋ยวอาจารย์ก็พยายามจะค้นแต่ตอนนี้นะครับถ้าหากว่ามันยังเดินต่อนะครับก็น่าสนใจนะครับเพราะมันเข้า3ตัวแบบนี้กับสูตรตัวนี้ของเราแล้วก็มาเข้าคู่ที่เราทำเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือตัวนี้เลยนะครับโค้ด15 51นะครับมันได้อย่างนี้เลยนะครับ09ตรงๆ นะครับก็ขอให้ออกด้วยนะครับตัวที่เราทำไว้นี่นะครับ091แล้วก็6กับ0นะครับ6กับ1นะครับ <laughs> ก็ตัวล่างมันคู่อย่างนี้อยู่แล้วนะครับหรือท่านจะจับหมดก็ได้นะครับเนี่ยนะครับ78อาจารย์ก็ให้ไปแล้วนะครับหรือ71อะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้า71นะครับมันจะเบิ้ลนะครับก็711177ไปนู่นนะครับถ้า9ไม่มานะครับคุณครับเพราะว่า6กับ1ของเราเพราะ1หลักร้อยอยู่นะครับตอนนี้นะครับมันจะออกหรือไม่นะครับมันถ้ามันเบิ้ลนะครับพอเลขมันทำท่าอาจารย์ก็เลยหวั่นๆนะครับถ้าหากมันไม่ใช่อย่างงวดที่แล้วเนี่ยเรากลัวเลขเบิ้ลเพราะมันเลขสัญจรยังไงครับไม่งั้นโอ้โหนะครับคุณครับมันก็เลยเลขไม่เบิ้ลแต่เขาก็เบิ้ลคู่แค่3มากับ8สูตรทั้งที่เราจับถูกทางแล้วนะครับเราได้43กับ48อยู่แล้วนะครับบางท่านก็โชคดีนะครับหลายท่านโชคดีนะครับไม่ใช่ว่าไม่โชคดีนะครับ ท่านโทรมาว่าท่านได้เยอะนะครับ เยอะเท่าไหร่ก็นะครับ อาจารย์ไม่กล้ามาเปิดเผยนะครับ ท่านโทรมาบอกนะครับ ได้เท่านั้นเท่านี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ อาจารย์ก็ขอให้ท่านได้ทำบุญสุนทานนะครับตั้งนิมิตนะครับ คุณครับ เห็นใครทุกข์เห็นใครยากก็ช่วยเหลือจุนเจือนะครับ อาจารย์ขอกราบขอบคุณนะครับสำหรับคุณที่อยู่แถว สมุทรปราการนะครับ ก็ได้ส่งสมุดปากกาดินสออะไรมาให้อาจารย์มากมายอาจารย์10 นิ้วขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้จากลาท่านเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ